สวัสดีค่ะ อันนี้คือศัตรูของใบต้นโพธิ์เจ็ดสีนะคะ เรามาเห็นนะคะก็จะมีเยื่อขาวๆนะคะที่เห็นนี้นะคะ เต็มหมดทุกยอดเลยนะคะ อันนี้เราก็ไล่ตัดไปจะโกรนหมดแล้วนะคะ วันนี้เราออกไปข้างนอกกลับมาก็ยังเจอยอดนี้มาอีกเยอะเลยนะคะ ถ้าดูธรรมดาเหมือนกับเขาเป็นปุยขาวๆนะคะ แต่คิดว่าเป็นอะไรชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้จักนะคะ แต่คิดว่าเป็นใยขาวๆของสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่มาทำร้ายของยอดไม้นะคะ แล้วตอนนี้ก็เกาะอยู่ที่ต้นโพเจ็ดสีนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ จากยอดนี้ที่แสดงให้ดูนี้นะคะ ตอนนี้เราตัดไปหมดแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะมีไม่ทราบว่าเขามีมีอะไรที่เขาออกมานะคะทำให้รู้สึกว่าเวลาเอามือไปโดนนะคะ จะเหนียวเหนียวนะคะ ถึงแม้จะดูเป็นใยขาวๆนะคะ อันนี้เห็นไหมคะป้านาตัดโกนเลยนะคะนี่ต้นใหญ่ที่จริงต้นใหญ่แล้วก็สวยนะคะ แต่เราตัดโกนหมดเลยนะคะ เพื่อจะหลีกหนีเส้นใยขาวๆนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดรู้จักว่าเส้นใยขาวๆนี้คืออะไร ช่วยพิมพ์มาสอนป้านาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ